นี่ดีกรีแชมป์นะครับแชมป์มวยรอบเข็มขัดแชมเปี้ยน1เส้นครับ ดาวรุ่งวัย18 ปีจากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แหละครับ ล่าสุดชนะนอกเพชรโพสีสอสละชีพในรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ มีซอเอจิตเมืองแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะกุหลาบขาวณนนทชัยเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนแล้วครับ ส่วนทางด้านของเพชรทมิฬเพชรอะไหล่ซิ่งเนี่ยครับ นี่เพชรกาฟิวนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอในขณะนี้นะครับแล้วก็
ครับ ก็ไปดูทางฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับมุมน้ำเงิน
ทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับเพชรทมิฬเพชรอะไหล่ซิ่งดาวรุ่งวัย 20 ปีจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์สยามเจ๊น้องฟาร์มวัวงามลำพูนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ มีน้องก้อยแล้วก็มียะกบมัดสุกนะครับ ยะกบมัดสุกครับคนที่ถอดมงคลแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับน้องก้อยภูตะวันนะครับแล้วก็อูซิงสิทธิ์ขุนนะครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนทางด้านของเพชรทมิฬเพชรอะไหล่ซิ่ง ย้ายมาซ้อมอยู่ที่กอแสงจันทร์หมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่วัดวิมุตติยารามเชิงสะพานพระราม 7นั่นแหละครับ
ครับอ้าวส่วนผลการให้คะแนนเมื่อสักครู่นี้ 49-47 ทั้ง 3 คนครับก็ชนะเอกฉันท์นะครับ เชิญชมศึกดาวรุ่งพิทักษ์ต้านภัยยาเสพติดที่สนามมวยฐานทัพเรือสงขลาวันที่ 7 มีนาคมนี้นะครับ โปรโมทโดยพิทักษ์ทองสุขใสประธานจัดการแข่งขันก็คือพลเรือตรีกฤษดารัตนสุภาผู้บัญชาการฐานทัพเรือจังหวัดสงขลาแล้วก็ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีวัดอินบางขุนพรหมครับวัดสำคัญวัดใหญ่ของบางขุนพรหมเขาถนนวิสุทธิกษัตริย์เขตพระนครเนี่ยเริ่มวันที่1ถึง10 มีนาคมงานนี้ เสียหนุ่ยนะครับคุณอเนกจิตตขจรเกียรติจะนำกาแฟโบราณตรามังกรบินไปร่วมทำบุญออกร้านแล้วก็ให้พี่น้อง สานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยได้ไปกินฟรีดื่มฟรีกันเลยนะครับใครไปงานนี้ก็ไปกินกาแฟโบราณของเสียหนุ่ยได้นะครับ
แล้วก็เครื่องดื่ม M150 นะครับไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อยไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่มีพลังฮึดสู้นะครับ ชกได้ดุเดือด ชนะใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยทั่วประเทศทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ 5,000 บาท แล้วก็ศึกรวมพล คนชนประธานซุปเปอร์ไฟท์นัดยิ่งใหญ่ครับในวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้สนามมวย สนามกีฬาสนามฟุตบอลทูปะเตมีดอนเมืองนะครับจัดโดยคุณสุพิษพิทักษ์ธรรม ร่วมกับคุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็อีกหลายๆท่านแหละครับ ศึกรวมพลคนชนประธานซุปเปอร์ไฟท์บวกสสมหมายบวกเจ้ามวยไทยครับ ในวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับแสงมณีขยี้ธนันชัยยอดเหล็กเพชร ถล่มกับทางด้านของพันพยัคฆ์เพชรอู่ทองทองรุ่งกิจเที่ยวพยัคฆ์ กับลำน้ำมูลเล็กก้องธรณีขยี้คมตักนะครับเพชรสมจิตกับเพชรสมหมาย เพชรมณีกับทางด้านของเอ็กตร้าและก็คู่มวยดังๆอีกครับข้างครับ ติดตามได้นะครับเริ่มแข่งขันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เอาละครับบนเวทีครับคู่ที่ 4 คู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ครับ ทางด้านของเพชรทมิฬนะครับลูกศิษย์ของยากบมัดสุข ซึ่งมีโปรแกรมจะจัด รายการนัดใหญ่ในวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday ยากบมัดสุขนะครับเพชรอะไหล่ซิ่งในวันที่ 16 มีนาคมนี้แหละครับ ที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลามาแข้งขวา เพชรทมิฬ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ วัยแค่ 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรกาฟิล 18 ปีครับ 170 เซนติเมตรนะครับ จากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ สิงห์อีสานกับภาคการใต้นะครับ ซ้ายกับขวาครับ เดี๋ยวมาดูครับ เพชรกาฟิลนั้นบรรดาเกจิอาจารย์ในวงการมวยทำนายทายทักนะครับนี่คือดาวรุ่งอนาคตดังของ ค่ายมวยจิตเมืองนนท์อีกหนึ่งคนครับ ขึ้นเวทีเป็นรายที่ 4 ของวันนี้หมดยกที่ 1 ไปชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาครับ
แล้วผมมั่นใจ นี่แหละ คู่หูของผม
ที่มีชาวต่างชาตินั้นสามารถชนะมวยไทยได้ในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยิน
ท่านผู้ชมครับกลับมาชมบรรยากาศสดๆกันอีกครั้งหนึ่งผมมีรายการที่จะแนะนำมวยดีให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันครับรุ่งคนหนึ่งนะครับในพิกัด 134 ปอนด์ครับแล้วคิดว่าเป็นไงผมก็ต้องถามแล้วครับในนี้ก็ถามว่าคุณว่าใครจะชนะ
ครั้งแรก อ๋ออย่างนี้
ต้องถามซอเอ
ตอบไม่ได้ค่ะต้องไปชมที่เวทีค่ะเพราะว่าคู่เอกคู่เดียวนี่ก็คุ้มสุดคุ้มแล้วค่ะเฉพาะคู่นี้คู่เดียวค่าตัว
วันที่ 27 ครับ
400,000 บาทค่ะ
โอ้โหเพราะนั้นขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับศึกวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ครับจิตเมืองนนท์นัดยิ่งใหญ่นะครับทางด้านคุณสมจิตแว่นแก้วก็นำเสนอให้พี่น้องแฟนมวยในวันนั้นที่เวทีราชดำเนินขอบคุณครับยังมีคู่มวยอีกเยอะเลยทีเดียวครับที่เราจะประกาศให้ทราบตามมาครับ
เอาละครับมาบนเวทีตามต่อนะครับ ยกที่ 2 ของคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับ ติดตามนะครับติดตามนะครับศึกจิตเมืองนนท์นัดใหญ่ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้แหละครับที่ราชดำเนินครับ รถถังกับก้าวหน้านะครับ คู่มวยเงินแสนรายการเงินล้านแล้วครับ นานๆจะได้คิวรถถังจัด เวทีใหญ่สักครั้งหนึ่งครับ เอาละครับ ทางด้านมุมแดงก็คือเพชรกาฟิลครับ ดาวรุ่งอนาคตดังครับ น้ำเงินก็คือเพชรทมิฬครับ132 ปอนด์เท่ากันนะครับเอาละครับแข้งขวาเพชรกาฟิล สิงห์อีสานกับภาคการใต้นะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน เอาละครับกลางเวทีครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดคู่นี้ใช้อวยพรเกี่ยวกุ้งแข้งขวาครับเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังเตะแล้วคาไว้เลยครับทางด้านของเพชรกาฟิว ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับธนพัฒน์เสือแก้วสมรักสมมาตรแล้วก็สุรชาติใบสมุทร
โอ้ย ก็เมื่อกี้นี้ <laughs> ค้างไว้ศึกใหญ่สมจิตแว่นแก้วมาเองเลยนะครับ จัดติดจิตเมืองนนท์นัดยิ่งใหญ่ ลุมราชดำเนินครับ27 กุมภาพันธ์นี้พฤหัสหน้านี่นะ เรียกว่าคู่มวยนี่น่าสนใจมากคุณประสิทธิ์รถถังกับก้าวหน้าเนี่ย
ต้องบอกว่า นั่นแหละครับ
สดกับ ก้าวหน้าก็ฝีมือว่าง่ายๆ มองว่ายังไงคุณประสิทธิ์
จัดใหญ่ตลอดแล้วครับคุณสมจิตแว่นแก้วจนได้ตำแหน่งโปรโมเตอร์ดีเด่นโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมวงการมวยของปี
ฮะ
2562 แล้วครับ
คู่นี้คุณประสิทธิ์มองว่ายังไงอ่ะ
เอาละครับ
รถถังกับก้าวหน้า
ก็คนละสไตล์ครับก้าวหน้าสุดยอดจังหวะฝีมือนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆรถถัง
ครับ
นั่นแหละครับต่อยได้ทั้งบู๊แล้วก็บุญแล้วครับ
เขาบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะณเวลานี้เนี่ย ทั้งต่างประเทศก็ชื่นชมนะชอบ นี่คนนี้ที่เป็นซูเปอร์สตาร์มาแทนบัวขาวว่าง่ายๆ
นั่นแหละครับหาคิวยากมากๆนะครับรถถังแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นแล้วนะครับที่ผ่านมาที่ภูเก็ต
ครับ
27 นี้ที่ราชดำเนินแล้วก็ 21 นะครับ
ครับ
21 ที่บุรีรัมย์นะครับ
โอ้โหคิวยาวคิวยาว มาบนเวทีก่อน เพชรกาฟิวจิตเมืองนนท์ก็ประเภทป้องปิดบัญชีเหมือนกันนะ มาแล้วพูดไม่ทันขาดคำ อยู่ที่ว่าเพชรทมิฬ จะเพชรอันไหนเพชรจริงเพชรแท้ มวยหมัดเขาบอกว่าต้องแก้ด้วยศอกจริงไหมเอาอุ้ย เดี๋ยวใส่พักก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมา
รางวัลพิเศษมอบให้ซึ่งในคู่ที่ 3 นั้นศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9นะคะสามารถเอาชนะคะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ไปได้นะคะและรางวัลพิเศษที่จะได้รับนั้นก็คือวาล์วน้ำไทยเฟิงผู้นำด้านวาล์วน้ำ PVC เทสน้ำ 100% คิดจะปิดคิดจะเปิดคิดไม่ผิดคิดถึงวาล์วน้ำไทยเฟิงโดยคุณธันวลัยเดชเจริญจิรดามอบ 4,000 บาทค่ะ
เอาละครับเข้าสู่สนามนะครับติดตามความมันกันต่อนี่เป็นภาพช้าๆช็อตเด็ดๆผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับก่อนชมยกต่อไปอย่าลืมนะครับรวมคนคนชนประธานซุปเปอร์ไฟบวกเจ้ามวยไทยบวกสอสมหมายวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้แหละครับสนาม กีฬาทูปะเตมีดอนเมืองแล้วครับจัดโดยพี่สุพิษพิทักษ์ธรรมแล้วก็คุณสมหมายบางกะปิง้อบางกะปิ ก็จัดรายการนัดยิ่งใหญ่ครับ ตามต่อครับ
ก็ครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าทางช่อง 3 จะถ่ายทอดสดให้ดูเพียงแค่3ยกเท่านั้นครับสำหรับมวยคู่นี้ก็คือจะรู้ผลแพ้ชนะหรือไม่ไม่รู้ครับจะจบการถ่ายทอดสดแค่ยกนี้ก็มาดูกันเพชรกาฟิวแดง เพชรทมิฬฝ่ายน้ำเงิน
เดี๋ยวติด
อาจจะจบเร็วก็ได้นะเพราะว่าประเภทโป้งปิดบัญชีอย่างที่บอกนะเพชรกาฟิว
เอาละครับถ้าไม่จบนะครับเดี๋ยวติดตามผลได้ในเพจของศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเอาละครับ
ครับ
ขวางหน้าค้ำดันแทงครับทางด้านของเพชรทมิฬเลยครับเพชรตัดเพชรครับเพชรกาฟิลกับเพชรทมิฬนะครับ
เพชรแรกเพชรฝ่ายแดงมาจากสุรินทร์ครับ อีกเพชรหนึ่งมาจากสงขลาโป้ง <laughs> ยัง ยิงขวาตรง แต่ถ้า ผ่าน3ยกไปแล้วนะครับยังต่อยไม่ลงก็ตอนนี้แหละขอมั่งเพชรทมิฬขอมั่ง ตามรัดฟัดใน กรรมการ แยกออกมา
อุ้ย เจอศอกหน้าครับทางด้านของ เพชรทมิฬนะครับ จะทมิฬจริงหรือเปล่าครับเดินถึงตัวแล้วครับไม่เปิดช่องไฟให้กับทางด้านของเพชรกาฟิลแล้วครับ แต่ว่าเนี่ยครับ
ไม่ ครับไม่กลัวหมัดด้วย มาเจอกับมวยหมัดแล้วเป็นฝ่ายเดินเข้าหานี่ <laughs> เอาละครับต้องจับตาดู
เลือกออกแล้วครับทางด้านของเพชรกาฟิลเนี่ยครับหมัดฮุกซ้ายตัดลำตัวเน้นเป้าใหญ่ครับ แล้วก็หุ้ยศอกขวา
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห
ปักลูกปักหลักเลยนะครับเป้าออกมาอีกทีหนึ่ง
เนี่ยครับหน้าเชิดแบบนี้ก็เจอศอกแล้วครับ ไล่แขนตั้งแขน
มีโอกาสอ้าวมีเหมือนกันศอกงัดเข้าไป นะครับ เพชรทมิฬยังบี้มาสะบัดศอกนี้ได้สวยงามทั้งคู่ ยังโดนแต่ว่ามาโดนเต็มๆโดนเต็มๆทีนึงอ้าวมีศอกกันโยอ้าวเพชรกาฟิวก็โดนศอก อย่างที่บอกนะครับแกมวยหมัดก็ใช้ศอกเจอมาเยอะแล้ว
โอ้โหเสียงเฮมาเลยอาจารย์นี่แหละครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยสู้ไปครับเดี๋ยวมีรางวัลพลังขึ้นสู้ให้เข้าขวาจึ๊กเข้าไป
แทงเข่าดอกนี้แฟนๆคลางฮือเลยครับ โดนเข้าไปแล้วมีอาการเหมือนกันทางด้านเพชรกาฟิว ของดีมีอยู่กับตัว ปล่อยออกมาให้หมดครับ แดงหมัดน้ำเงินศอก
เอาละครับในช่วงท้ายๆปลายยก3แข้งขวาเอาละครับ
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวเข้าไป นะคิดว่าต่อยไม่ลงนะ เดี๋ยวขอบ้างเหอะ
เอาละครับ ขวางหน้าสู้เข่าครับ เข่าซ้ายยัดเข้าไป เอาละครับป้องกันตัวหมดยกที่3นะครับหมดยกที่3ครับไปชมโฆษณาก่อนครับ
AGC
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ใช้ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
Isuzu D-Max พลานุ
คุณผู้ชมคะเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนั้นจะมีรางวัลพิเศษ พลังฮึดสู้นะคะ ให้กับนักมวยที่มีพลังฮึดสู้ชกได้ดุเดือด ชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศนะคะ และในวันนี้ค่ะ นักมวยที่มีพลังฮึดสู้นั่นก็คือสแกงามจิตเมืองนนท์นะคะ ซึ่งสามารถใช้พลังฮึดสู้เอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ คือสามารถชนะเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมไปได้ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมอบเงินรางวัล 5,000 บาทให้กับสแกงามนักมวยผู้มีพลังฮึดสู้ค่ะ
ครับ
เชิญคุณองอาจค่ะ
ครับก็เป็นอันว่าศึกจ้าวมวยไทยวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับขออนุญาตสรุปผลหน่อยคู่แรกนั้นคมเพชรจิตเมืองนนท์ชนะ TKO อัตชัยปอเพชรนำชัยยกที่ 4 แล้วก็มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับสแกงงามจิตเมืองนนท์ก็ชนะเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมไปนะครับในยกที่ 2 คู่เอกศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9ชนะกุมารเงินจิตเมืองนนท์อย่างสนุกทีเดียวครับในขณะคู่ที่ 4 ก็กำลังชกกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้านั้นคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างยอดวิทยาสอทอเหยี่ยวบางแสนกับเพชรบ้านแขกสอสมหมาย โชคดีแม็กจันดีกับทัพหน้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับเป็นมวยรอบม้าบินโจเซฟพุ่มพันม่วงกับเพชรเดินชนสิทธิ์ช่างระและเปิดหัวด้วยศิลาทองช.5 พยัคฆ์กับเพื่อไทยพ่อพนมพรวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมอาจารย์ทัศกุลคุณสินทายากรพร้อมด้วยทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเสาร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
M105
ที่เดินทางจากประเทศอิตาลีเพิ่ม
ก็จะเอียงไปทางผู้หญิงสวยส่วนใหญ่